สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับเราจะมาสปอยต่อจากตอนที่แล้วนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย และในตอนนี้เมื่อได้ยินคำพูดของเปยเปยทางยาวก็กล่าวว่า
แต่ว่าเขานั้นยังคงขาดทักษะการป้องกันตัวของเขาอยู่นะ อย่างน้อยแล้วเขาก็จะต้องฝึกฝนมันจนถึงระดับหนึ่ง
เปยเปยก็ตอบว่าไม่เจ้าคิดผิดแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องปกป้องตัวเองเลยเพราะถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีเพียงทักษะที่เขาใช้ในปัจจุบัน แต่ว่าเขาก็ยังถูกกำหนดให้มีเพื่อนที่คอยเคียงข้างเขา และในตอนนี้ระยะเวลาการฝึกฝนของหัววีเฮายาวนานกว่าที่ถังหยาและเปยเปยคาดไว้ การฝึกฝนของเขาดำเนินไปอย่างยาวนานจนถึงเที่ยงวัน ในช่วงเวลานี้เปยเปยไปหาเขา2-3ครั้งเพื่อตรวจสอบเส้นทางการไหลเวียนของวิชาเสวียนเทียน และเขาก็พบว่าไม่มีการเบี่ยงเบนเลย อาจกล่าวได้ว่าหัววีเฮาในตอนนี้เขานั้นได้เข้าสู่สำนักถังอย่างแท้จริง และในตอนนี้หลังจากที่หัววีเฮาตื่นจากการฝึกฝน เขาก็ได้กินอาหารบางอย่าง จากนั้นแล้วพวกเขาทั้ง3คนก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก พื้นที่ส่วนใหญ่ของป่าซิงโต ตั้งอยู่ในอาณาเขตของจักรวรรดิซิงหลัว มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ตั้งอยู่จักรวรรดิเทียนฮัน และในทางกลับกันโรงเรียนสื่อไลเคอร์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของป่าใหญ่ซิงโต ดังนั้นแล้วระยะห่างระหว่างทั้งสองจึงไม่ถือว่าไกลมากนัก เหตุผลที่ถังหยาและเปยเปยเข้าสู่ป่าใหญ่ซิงโตจากทางใต้ก็เพราะว่าบริเวณโดยรอบมีสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งจำนวนน้อย เนื่องจากว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์มักมีนักเรียนเข้าสู่ป่าใหญ่ซิงโต เพื่อล่าสัตว์วิญญาณ พวกมันจึงเกลียดชังนักเรียนของโรงเรียนสื่อไลเคอร์เป็นอย่างมาก สัตว์วิญญาณจำนวนมากพุ่งออกมาจากป่าทำให้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เรียกว่าขึ้นสัตว์วิญญาณ ซึ่งได้ไปยังโรงเรียนสื่อไลเคอร์ ด้วยเหตุนี้ทุกคนในโรงเรียนที่มีระดับต่ำกว่าราชาวิญญาณ จึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปที่ป่าใหญ่ซิงโต จากทางเข้าใกล้กับโรงเรียนมากที่สุด แม้ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ในระดับราชาวิญญาณ เขาก็ยังต้องได้รับคำสั่งจากอาจารย์ที่คอยชี้แนะให้เขาจึงจะสามารถเข้าไปได้ ในตอนนี้พวกเขาทั้ง3คนรีบมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนเสือไลเคอร์ แต่ว่าความเร็วของพวกเขาไม่ได้ถือว่าเร็วมากนัก เนื่องจากว่าพวกเขาต้องเลี้ยงป่าใหญ่ซิงโต ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงต้องเดินทางเกือบ100 ลี้ ในระหว่างการเดินทางทางหยาและเปยเปยได้ถ่ายทอดวิชาลับของสำนักถังให้กับหัววีเฮาในบรรดาวิชาเหล่านั้นสิ่งที่หัววีเฮาเข้าใจมากที่สุดคือ วิชากำลังภายในเสวียนเทียนและเนตรปีศาจสีม่วงสำหรับการควบคุมนกกระสาจำมังกรเคลื่อนไหวดังเงาพายและทักษะหัดหยกเล่นลับเขาเพียงแค่ฝึกแบบผิวเผินครั้งแรกเท่านั้นความขยันของหัววีเฮาทำให้ถังหยาและเปยเปยตกตะลึงเป็นอย่างมากเขาอายุเพียง 11 ปี แต่ว่าไม่ลืมที่จะฝึกฝนแม้ในขณะที่พวกเขาเดินทางเมื่อเปยเปยบอกเขาว่าเขาสามารถเพิ่มพลังวิญญาณได้เล็กน้อยโดยใช้ทักษะวิญญาณอย่างต่อเนื่องหัววีเฮาจึงได้ใช้การแบ่งปันการตรวจจับวิญญาณอย่างไม่หยุดยั้งตราบเท่าที่เขาจะทำได้และทุกวินาทีที่เขาพักผ่อนเขาก็จะเริ่มฝึกฝนวิชาเสวียนเทียนทันทีในขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไปเขาก็แยกความสนใจของเขาปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขาในขณะเดียวกันนั้นเขาก็ทบทวนการเคลื่อนไหวดุจเงาพายการควบคุมนกกระสาจับมังกรและหัดหยกเล่นลับเนื่องจากว่าหัววีเฮาใช้เวลายาวนานมากในการฝึกฝนวิชาเสวียนเทียนความเร็วในการไปยังโรงเรียนเสือไลเคอร์จึงช้าลงแต่ว่าเปยเปยและถังหยาไม่ได้เร่งรีบเขาพวกเขายังเพิ่มเวลาการฝึกฝนภายใต้แรงผลักดันของเขาอีกด้วยและในตอนนี้เปยเปยก็มองไปที่หัววีเฮาซึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และจดจ่ออยู่กับการฝึกฝนเปยเปยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเสี่ยวหยาด้วยพรสวรรค์ของเจ้าถ้าหากเจ้ามีความภาคเพียรเท่ากับครึ่งหนึ่งของศิษย์น้องของข้าเจ้าคงจะนำหน้าข้าไปนานแล้วถังหยาก็โค้งริมฝีปากของเธอเล็กน้อยและนางก็พูดว่า
แล้วเจ้าล่ะขยันเหมือนกับศิษย์น้องหรือไม่แต่ข้าดูเหมือนว่าเขาจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในใจ เป็นความลับที่ผลักดันให้เขาฝึกฝนหนัก แต่ข้าไม่รู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
เปยเปยก็ยิ้มเล็กน้อย แล้วก็กล่าวว่าการที่มีเป้าหมายไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ในตอนนี้แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา คือการทะลวงไปสู่ระดับ 30 ก่อนอายุ 20 ปี และในตอนนี้หัววีเฮาก็ได้ตื่นขึ้นจากการทำสมาธิ มีลมสีขาวจางๆ ออกมาจากปากและจมูกของเขา แสงสีทองส่องประกายในดวงตาของเขา เนตรวิญญาณของเขาดูเหมือนจะโปร่งใสมากขึ้น เหตุผลที่หัววีเฮาฝึกฝนอย่างหนักก็เพื่อกลายเป็นคนที่โดดเด่น แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ คือการเข้าใจประสบการณ์ใหม่ที่เขาได้รับจากการเปลี่ยนไปใช้วิชากำลังภายในเสวียนเทียน ด้วยความช่วยเหลือของเปยเปยและถังหยา ร่างกายของเขาก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง วิชากำลังภายในเสวียนเทียน เป็นวิชาที่โดดเด่นที่แท้จริง พวกเขาเดินทางเป็นเวลา 4 วันติดต่อกัน ดังนั้นแล้วระยะเวลาทั้งหมดที่เขาฝึกฝนวิชากำลังภายในเสวียนเทียน ก็ยาวนานถึง 4 วันด้วยเช่นกัน ในช่วง 4 วันที่ผ่านมา พลังวิญญาณในร่างกายของเขาได้เปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณที่ได้รับการฝึกฝน โดยวิชากำลังภายในเสวียนเทียนอย่างสมบูรณ์ พลังวิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์ในร่างกายของเขาค่อยๆถูกทำให้บริสุทธิ์ขึ้น ในระหว่างกระบวนการฟื้นฟูร่างกาย ทุกครั้งที่เขาฝึกฝนเสร็จ ร่างกายทั้งหมดของเขาจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่นำไปสู่ความสบายที่ไม่อาจบรรยายได้ ผลการฟื้นฟูของมันดีกว่าการนอนหลับเสียอีก แม้ว่าจำนวนพลังวิญญาณทั้งหมดของเขาจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก แต่ว่าหัววีเฮาก็สามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายของเขาอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของพลังวิญญาณของเขาที่ได้ไหลเวียนหลังจากการเปลี่ยนแปลงเป็นพลังวิญญาณบริสุทธิ์ของวิชาเสวียนเทียน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาที่การฝึกฝนของเขามีการพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน ดังนั้นแล้วเขาจะไม่ขยันได้อย่างไร และในตอนนี้ถังหยาก็พูดขึ้นมาอย่างจริงจังว่า
เจ้าจะฝึกฝนหนักตลอดเวลาไม่ได้ เจ้าควรพักผ่อนบ้าง เจ้าคงไม่อยากกลายเป็นคนโง่หรอกใช่ไหม
หัววีเฮาก็พยักหน้า แล้วก็พูดว่าได้ครับอาจารย์เสี่ยวหยาถังหยาก็หัวเราะและนางก็พูดว่า
เจ้าอย่าซื่อสัตย์และเชื่อฟังขนาดนั้นก็ได้ เอาละไปกันเถอะ เราใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว เจ้าหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนตลอด2-3วันที่ผ่านมา ข้าจึงไม่มีโอกาสบอกเจ้าเกี่ยวกับบางสิ่งที่เจ้าอยากรู้ในโรงเรียน ในเมื่อเจ้าได้หยุดพักแล้ว ดังนั้นแล้วผ่อนคลายจิตใจของเจ้าสักนิด และฟังข้าให้ดี
เดิมทีหัววีเฮากำลังวางแผนที่จะทบทวนทักษะบางอย่างที่เปเปยสอนเขาเมื่อวานนี้ แต่ว่าเขากลับตะลึงทันที หลังจากที่ได้ยินสิ่งที่ถังหยาพูด ทั้ง3คนเดินทางต่อไป ขณะที่พวกเขากำลังเดิน ถังหยาก็อธิบายสถานการณ์ภายในโรงเรียนสื่อไลเคอร์ให้กับหัววีเฮาฟัง โรงเรียนสื่อไลเคอร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อหมื่นปีก่อน และคำว่าสื่อไลเคอร์หมายถึงสัตว์ประหลาดในภาษาโบราณ นอกจากนี้แล้วยังหมายความว่าผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนสื่อไลเคอร์ในตอนแรกคือต้องการสร้างโรงเรียนสอนสัตว์ประหลาดคำขวัญประจำโรงเรียนที่เก่าแก่ที่สุดของโรงเรียนสื่อไลเคอร์คือฝึกฝนสัตว์ประหลาดเท่านั้นไม่ใช่คนธรรมดาและคำว่าสัตว์ประหลาดแท้จริงแล้วหมายถึงอัจฉริยะแม้แต่ผู้ก่อตั้งสำนักถังซึ่งเป็นสำนักอันดับหนึ่งของแผ่นดินโต้หลัวก็สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสื่อไลเคอร์และก็ยังเป็นนักเรียนที่นำความรุ่งโรจน์ครั้งแรกมาสู่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ในเวลานั้นโรงเรียนสื่อไลเคอร์มีนักเรียนเพียง7คนเท่านั้นซึ่งในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนสื่อไลเคอร์พวกเขาถูกเรียกว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เรื่องราวของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ได้แพร่กระจายไปทั่วดินแดนนานแล้วและเรื่องที่โด่งดังที่สุดของพวกเขายังคงเป็นคู่สามีภรรยาของบรรพบุรุษสำนักถังแม้ว่าสำนักถังจะเสื่อมถอยลงแต่ว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์ยังคงยืนอยู่ในระดับสูงได้ด้วยการพัฒนาตามกาลเวลามันก็ค่อยๆกลายเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งในดินแดนโต้หลัวในตอนนี้โรงเรียนสื่อไลเคอร์ดำรงตำแหน่งที่สำคัญของทวีปและเป็นสาเหตุของสงครามในภาคพื้นทวีปที่เกิดจากการชนกันของทวีปโต้หลัวและทวีปสุริยันจันทราเมื่อ 4,000 ปีก่อนเมื่อสงครามได้เริ่มต้นจักรวรรดิทั้ง3ของดินแดนโต้หลัวก็ได้แตกแยกกันซึ่งเกิดจากความคิดเห็นของพวกเขาทำให้ทวีปโต้หลัวอยู่ในสภาพที่เสียเปรียบในช่วงเริ่มต้นของสงครามจนกองทัพของทวีปสุริยันจันทรา สามารถเดินทางไปยังด้านในของทวีปโต้หลัวได้ในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ผู้อำนวยการของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ในปีนั้นได้ส่งคำร้องเรียกชุมนุมสิ่งนี้ก็มีการตอบสนองอย่างมากยังไม่คาดคิดทำให้ราชธินนามพรหมยุทธ์เกือบ60 คนกลายเป็นผู้บัญชาการกองทัพทั้ง3ชั่วคราวหลังจากที่พวกเขาเข้าบัญชาการกองทัพแล้วพวกเขาก็เข้าทำลายกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราอย่างรวดเร็วจนทำให้ได้รับชัยชนะในสงครามและรวมทวีปต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียวและตั้งชื่อว่าทวีปโต้หลัวจักรวรรดิสุริยันจันทราสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้โดยที่สละทวีปของตนและจ่ายค่าชดเชยสงครามเพื่อชดใช้ค่าเสียหายและความแข็งแกร่งทางทหารของพวกเขาก็ลดลงเป็นอย่างมากทำให้พวกเขาไม่สามารถต่อกรกับกองทัพที่รวมกันทั้ง3จักรวรรดิของทวีปโต้หลัวได้อีกต่อไปจากสงครามในครั้งนั้นยังทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนสื่อไลเคอร์โด่งดังขึ้นไม่ใช่เพียงเพราะโรงเรียนสื่อไลเคอร์ได้รวบรวมราชธินนามพรหมยุทธ์กว่า60 คนแต่ยังเป็นเพราะผู้อำนวยการในปีนั้นได้กลายเป็นผู้บัญชาการกองทัพทั้ง3จักรวรรดิภายใต้การระดมพลของเขาทำให้ราชวงศ์จาก3จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ประหลาดใจเป็นอย่างมากที่บรรดาแม่ทัพของกองทัพที่รวมกันเป็นหนึ่งล้วนมาจากโรงเรียนสื่อไลเคอร์ภายใต้การจัดสรรทรัพยากรโดยผู้อำนวยการของโรงเรียนสื่อไลเคอร์กองทัพที่รวมกันของ3จักรวรรดิไม่มีความขัดแย้งกันอีกต่อไปนอกจากนี้ยังเป็นเพราะการรวมกันนี้ทำให้พวกเขาบรรลุชัยชนะได้นับแต่นั้นเป็นต้นมาโรงเรียนสื่อไลเคอร์ไม่ได้เป็นของอาณาจักรใดอีกต่อไปแต่ว่ามันได้กลายเป็นการดำรงอยู่แบบอิสระโรงเรียนสื่อไลเคอร์ได้ผลิตผู้อำนวยการที่เฉลียวฉลาดอย่างต่อเนื่องแม้ว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์จะมีตำแหน่งที่สูงส่งในทวีปแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้เย่อหยิ่งแม้แต่น้อยทัศนคติของโรงเรียนที่มีต่อทุกจักรวรรดินั้นเหมือนกันยิ่งไปกว่านั้นแล้วพวกเขาไม่ได้ครอบครองกองทัพส่วนตัวใดๆและจำนวนอาจารย์ที่พวกเขามีก็ยังอยู่ในระดับที่จำกัดด้วยเหตุนี้โรงเรียนสื่อไลเคอร์จึงไม่ได้ทำให้อาณาจักรใดๆรู้สึกถึงอันตรายดังนั้นโรงเรียนสื่อไลเคอร์จึงเป็นแค่สถาบันการศึกษาเท่านั้นดังนั้นไม่เพียงแต่ดำรงอยู่ได้เท่านั้นแต่ว่าตำแหน่งที่สูงส่งในทวีปนี้ก็ยังไม่มีจักรวรรดิใดสั่นคลอนได้ง่ายๆโรงเรียนสื่อไลเคอร์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจักรวรรดิเทียนฮันโดยมีป่าใหญ่สิงโตอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จักรวรรดิโตหลิงตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของมันและจักรวรรดิสิงหลัวตั้งอยู่ทางเหนืออาจกล่าวได้ว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์ตั้งอยู่ที่จุดเชื่อมต่อของ3จักรวรรดิทางยาวบอกหัววีเฮาว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนคือลานด้านในและลานด้านนอกในทุกๆปีจะมีการรับสมัครนักเรียนใหม่ประมาณ 1,000 คนหรือมากกว่านั้นแต่ว่าจำนวนนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนไม่เคยเกิน 5,000 คนโดยต้องใช้เวลา 12 ปีกว่าจะสำเร็จการศึกษาและอัตราการคัดออกของโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั้นสูงมากขึ้นทุกปีถ้าหากใครไม่ผ่านการประเมินของโรงเรียนคนผู้นั้นจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนอย่างไร้ความปราณีแต่ว่าอย่างไรก็ตามทุกคนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั้นล้วนแต่เป็นอัจฉริยะในรุ่นอาจกล่าวได้ว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์เป็นแหล่งกำเนิดที่เต็มไปด้วยผู้มีความสามารถแม้แต่ประเด็นทางการเมืองก็เกิดขึ้นระหว่างจักรวรรดิเทียนฮันจักรวรรดิโตหลิงและจักรวรรดิซิงหลัวเนื่องจากว่าจำนวนนักเรียนจากโรงเรียนสื่อไลเคอร์จะรับสมัครในแต่ละปีชื่อเสียงของโรงเรียนอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากสิ่งนี้ส่วนว่าทางฝั่งจักรวรรดิสุริยันจันทราบางทีอาจเป็นเพราะความเป็นปรปักษ์กับโรงเรียนสื่อไลเคอร์พวกเขาจึงไม่เคยส่งคนไปเรียนที่โรงเรียนสื่อไลเคอร์เลยนอกจากนี้แล้วจักรวรรดิสุริยันจันทราก็มีโรงเรียนระดับสูงอยู่หลายแห่งที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูงอยู่แล้วหลังจากได้รับการพัฒนามา 2-3 พันปีมีเพียงความแข็งแกร่งทางการทหารเท่านั้นที่ถูกจำกัดมาโดยตลอดเนื่องจากข้อตกลงที่พวกเขาทำหลังสงครามซึ่งทำให้พวกเขาไม่สามารถขยายตัวได้มากนักดังนั้นแล้วจักรวรรดิสุริยันจันทราจึงยังคงรักษาระดับต่ำไว้อย่างน้อยก็แค่ผิวเผินเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ